เขินไม่ไหวน้องปีใหม่บอกใบ้พูดถึงหนุ่มๆของแม่แอฟทักษอรต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองเรื่องความรักเป็นอย่างมากสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแอฟทักษอรที่ดูเหมือนว่าจะไม่โสดแล้วแต่มีข่าวกับหนุ่มๆหลายคนจนอยากรู้ว่าใครกันนะจะเป็นตัวจริงของแม่ล่าสุดผู้กุมความลับอย่างลูกสาวน้องปีใหม่ถูกมาดามแป้งสวมบทนักข่าวถามแทนทุกคนซึ่งน้องปีใหม่นอกจากจะบอกว่ามีหลายคนแล้วก็ได้บอกใบ้ keyword ด้วยว่าใจดีมาก และยังบอกอีกว่าเป็นคนที่คล้ายหม่ามี้โดย IG โพลิพลัสจัดให้ได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับระบุแคปชั่นว่ามาแล้วค่ะช่วงยื่นไมค์ซ้ำคนที่คนทั้งประเทศต้องการตัวผู้กุมความลับแห่งจักรวาลน้องปีใหม่ นักเรียนจด keyword นะคะ #ใจดีมาก #เขาเป็นคนคล้ายๆหม่ามี้ ขอบคุณมาดามแป้งคนสวยสวมบทนักข่าวพูดชื่อมาเลยค่ะลูกรอดูต่อใน3แซบ ระหว่างน้องปีใหม่เล่าแม่แอฟก็เอาน้องปีใหม่ไปเก็บทุกคนเป็นกำลังใจให้ปีด้วยนะคะฮ่าฮ่าฮ่าเอ๊ะใครกันนะ